สวัสดีครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแปลงผักเล็กๆครับพี่น้อง มีทั้งมะเขือแตงไทยแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มีมะระด้วยครับ บักบวบก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อขุน หอยเชอรี่นะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ ในทุ่งนาปีนี้มีปัญหาครับพี่น้อง หนูกินครับ หนูกินหมดเลย กองเต็มเลยครับ เปลือกเลยเอามาเลี้ยงไว้ในบ่อครับ นี่ครับ นี่คือหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง อาหารหลัก ของฟาร์มนี้ก็จะเป็นไอ้ ผักผงชูรสครับพี่น้อง ผักชะยาครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งปึ๊บ ซานแหน่จังหน่อยนะครับ นี่ อันนี้คือไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ เขาก็จะกินใน อันนี้เพิ่งเอามาใส่เมื่อเช้าครับ เขาก็จะกินนี่ครับพี่น้อง กินจนเหลือแค่ก้านเลยครับ นี่ ไอ้ไซส์ใหญ่ไม่เยอะบ่หลายครับพี่ ฟังพี่งามนี่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ ผมก็นึกว่าไปไหนเขาหลบนะครับ หลบแดด หลบแสงนะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ครับ ตัวใหญ่แล้ว เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับ แล้วก็สามารถเอาไปลาบทำอาหารได้แล้วครับ เขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์ครับ แล้วก็จะไข่ ข้างๆเนี่ยครับ เพิ่นจะขึ้นมาไข่ข้างๆ อันนี้เป็นอาหารนะครับ เพิ่งให้เมื่อกี้นี้ครับ เป็นผักผงชูรส นี่ผักชายานะครับ พอดีอยู่บ้านมีผักอันนี้หลายครับ ก็เลยเอามาให้ ในกลุ่มเพิ่นก็บอกว่ามันกินดีก็กินครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะ นี่ครับ รุ่นหลายเป็นปีแล้วครับนี่ อันนี้ประมาณ 4-5 เดือน มีไซส์ผสมกันครับ อันนี้เก็บมาจากไอ้ ลำห้วยกับสระครับพี่น้อง เลี้ยงได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับ ตอนนี้มาขุน อันนี้เป็นไซส์เล็กครับ นี่ฝั่งนี้เป็นไซส์เล็ก เดี๋ยวผักออกก่อน เพิ่งทิ้งให้เมื่อกี้ครับ ตรงอีกบ่อหนึ่งครับ อยู่ในโบก เมื่อก่อนบางนี้เลี้ยงกบครับ เลี้ยงกบ ก็เลยเอาหอยเชอรี่มาลง เลี้ยงได้ตั้งแต่มกราครับพี่น้อง หลายรุ่นแล้วครับ เมื่อก่อนเลี้ยงเต็มนี่เลยครับ เอาผ้ายางดำเฮ็ด แต่ตอนนี้ หอยมันบ่ค่อยมีนะครับ พันธุ์หอยมัน ขยายไม่ทันนะครับ ขายดีเกิน ขายจนแบบไม่มีจะขายครับพี่น้อง อันนี้เป็นไซส์ที่ ได้ประมาณ 3 เดือนกว่าๆครับ ขยายเพาะจากไข่เนาะ นี่เขาก็จะเริ่มขึ้นมากินแล้วครับ ทิ้งลงแบบนี้เลยเนาะ ที่จริงก็เอาแค่ให้แค่ยอดอ่อนๆกับใบก็ดีครับ ถ้าให้ตรงนี้มันจะกินเปลือกแล้วมันจะเหลือก้างครับ ต้องเอาออกมันจะเน่าน้ำเน่าเนาะ นี่ครับบ่อนี้ก็ หลายพันตัวครับ เดี๋ยวจะขยายบ่ออยู่ ก็ถ้าน้ำบ่เสียก็จั่งซี้แหละครับพี่น้อง เพิ่นสิใหญ่ให้อาหารหลายๆก็สิใหญ่เองครับ นี่ครับก็จะมีตัวลายทั้งตัวลายตัวเหลืองนะครับ แต่อันนี้บ่มีเชอรี่สีทองเนาะเชอรี่ ช่วงนี้เชอรี่สีทองจะหมดแล้วครับพี่น้อง ขาดตลาดขยายพันธุ์ไม่ทันนะครับ ผมก็เอาไปเลี้ยงในกระชังครับ ก็บ่ค่อยไข่ปานใดเนาะ ก็ช้านิดนึงครับ เมื่อก่อนมีหอยเชอรี่สีทองเยอะ คนโทรมาติดต่อหลายครับ ก็แบ่งไปก็ บ่มีครับช่วงนี้ ก็ยังกำลังขยายพันธุ์เนาะ มีตั้งตัวลายๆครับ หอยเชอรี่เหมือนกันครับพี่น้อง ลายๆเนาะ แล้วก็ตัวเหลืองๆเหลืองๆก็หอยเชอรี่เหมือนกัน มันจะมีเชอรี่สีทองนะครับ ตัวหนึ่งที่ให้เบิ่งครับพี่น้อง มีผสมปนกันอยู่ หลายตัวอยู่นะครับ ประมาณ 10-20 นี่แหละ แต่มันจะบ่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสีทองครับ แต่สีทองบ่ค่อยทองเท่าไหร่นะ เนื้อสีทองครับ คาราเมลคาราเมลนิดนึง เขาจะต่างกันครับ จะน่ากินกว่ากันเนาะ แต่อันนี้ผมจะเลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ครับ สีทองนี่ เมื่อก่อนสีทองฟาร์มเรามีเป็นหมื่นตัวนะครับ แบ่งไปเกือบหมดแล้วครับทุกคน นี่เป็นสีดำ ก็เลี้ยงไว้ด้วยกันเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยแยก เดี๋ยวโตค่อยแยกเอาไปขยายพันธุ์นะครับ เวลาให้อาหารก็ หักมาแล้วก็โยนลงเลยครับพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำ ถ้าน้ำเริ่มจะแห้งก็เติมครับ เขาก็จะกินแบ่งๆให้เท่าๆกันเนาะ หลายๆฝั่ง ก็จะมากิน แป๊บเดียวหมดครับ ชั่วโมง2ชั่วโมงมาดูนี่หมดแล้วครับ ถ้าเขาอ้วนเราก็ไม่ต้องให้เยอะเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นให้อีกรอบครับ ดูน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อในครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่ง อันนี้เป็นเมื่อให้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ต้องมาเก็บก้านออกนะครับทุกคน ก้านผักชะยาครับ เขาก็จะเกาะกินไต่ขึ้นมากิน บ่อนี้ก็มีสีทองอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยนะครับ เหมือนมันหลงเข้ามา ไม่ได้แยกนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เหลืองๆครับ เนื้อจะต่างกัน แต่เปลือกไม่ได้ขัดมันก็จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เปลือกต้องขัดออก มันจะเป็นสีทอง นี่ครับ เนื้อจะเป็นสีทองเหมือนกันตัวนี้ ตัวขนาดนี้ก็เริ่มไข่แล้วนะทุกคนที่ฟาร์มผม แต่เป็นจะไข่เล็กๆครับ ไข่ขนาดเท่าตัวนี่แหละ นิดเดียว ถ้าตัวใหญ่เขาก็จะไข่ใหญ่นะครับ แต่โดยธรรมชาติตามอายุ แต่ก็บอกว่า2-3 เดือนนี่ก็เริ่มไข่แล้วหอยเชอรี่ ไข่จริงๆครับ แต่นี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อคืนครับ ก็เลย ยังไม่มีไข่ เก็บไข่ไปฟักอีกที่หนึ่งครับ นี่ก็พามาชมนะครับ บรรยากาศ บ่อครับ อันนี้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำตอนเย็นเพราะว่า2บ่อนี้ท่อมันทะลุหากัน น้ำมันจะเท่าๆกัน แต่บ่อนู้นมันจะลึกกว่านะครับ2บ่อ อันนี้จะบ่อเดียว ใช้ท่ออันเดียวนะครับ อันนี้เมื่อก่อนเลี้ยงกบที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ นี่มันก็จะเกาะแบบนี้เราก็ต้องมาเก็บออกครับ แต่ตอนนี้กินยังไม่หมดนะครับ นี่เขาจะเริ่มกิน เหลือแต่เปลือก แล้วก็หญ้าครับ นี่หญ้าข้างๆกินหมด หอยเชอรี่เป็น หอยกินพืชนะครับ หญ้าวัชพืชใบกล้วย ใบมะละกอกินหมดครับทุกคน แต่เราต้องมาดูน้ำ ถ้า แน่นเกินไปเราก็ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็น้ำมันดำเกินไปแล้วก็เปลี่ยนครับ นี่ครับ ก็ไซส์เท่าๆกันเดี๋ยวจะให้ดูครับทุกคน นี่ไซส์เท่าๆกันแล้วครับ กับบ่อนั้นนะครับ เพราะขยายพันธุ์พร้อมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พามาชมบ่อนะครับทุกคน บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ เป็นหอยกินพืชนะครับ เนื้อเขาก็กินนะครับ เห็นเหมือนมีอะไรตกลงมานกตกลงมาเขาก็กิน แต่ว่าโดยธรรมชาติเขากินพืชนะครับ อะไรผักที่มนุษย์กินได้เขาก็กินนะครับ เขาทิ้งลงมาผักกระถินอะไรพวกเนี้ย แต่บางชนิดมันจะมีก้านแบบเนี้ย มันจะทำให้น้ำเน่านะครับ แล้วถ้าเขากินหมดเราต้องมาเก็บออก น้ำจะเน่าเสียไวนะครับ อันนี้เป็นก้านผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง เขาก็จะเริ่มกิน แต่ว่าผักบุ้งจะกินช้าหน่อย เพราะว่าก้านจะแข็ง กินใบก่อนนะครับ ผักบุ้ง นี่ก็คือผักบุ้งที่ให้ไว้นะครับ อาหาร นะครับ ดูเรื่องน้ำแล้วก็ไม่ให้มันแออัดมากนะครับ ถ้าเลี้ยงในบ่อปูนหรือบ่อพลาสติกเนี่ย ต้องดูนะครับ ถ้าแออัดมากเกินไปเขาจะตายนะครับ ตายบ่อย แต่ไข่เขาจะขึ้นทยอยขึ้นมาไข่แหละครับ แต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำเนาะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีคำแนะนำก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับทุกคน อันนี้เลี้ยงมา 7-8 เดือนแล้วครับ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ อันนี้รุ่นที่ 7 ที่ 8 แล้วครับมั้งครับ รุ่นแรกๆนี่ขายไปหมดแล้วครับทุกคน ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ